สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 7 ค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะคะ เพิ่งจะออกจากโรงแรมค่ะ ก็คือจะออกไปหาซื้อนะคะ วันนี้นะคะ หาซื้อกรรไกรนะคะ กรรไกรตัดผมนะคะ สำหรับช่างตัดผมนะคะ ค่ะก็ เห็นเขาพูดว่า กรรไกรพวกกรรไกรพวก มีด พวกดาบ อะไรเงี้ย ที่เจแปนเขา number one เราก็อยากได้แบบเป็นที่ระลึกเนาะไหนๆก็มาแล้วเนาะก็จะไปเดินซื้อไม่รู้ว่าจะไปถูกจุดหรือเปล่านะ จะไปดูว่าจะได้ของไหมวันนี้นะคะ วันนี้ อากาศมันครึ้มนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นเหมือนกับหมอกอะเมฆหมอกแล้วก็ ไม่มีแสงแดดนะ แต่ก็อุ่นๆค่ะ หวังว่าฝนคงจะไม่ตก ขอบคุณนะคะ ตอนนี้กำลังรอข้ามไฟข้ามแยกนะคะ ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไป หาซื้อกรรไกรนะคะทุกคน เดินตาม <laughs> ตูดไกด์ไปเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่า <laughs> ไกด์เขาแบบ ดูในแมปเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะคะ คือวันนี้ไม่มีแผนอะไรมากมาย เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปทั้งวันเหนื่อยมาก เดินทั้งวันแล้วก็อากาศก็ร้อนนะคะทุกคน เมื่อวานออกไปต่างจังหวัดเนาะ ค่ะ วันนี้ก็เลยแบบว่า จะช้อปปิ้งแถวแบบที่พักเนาะ เดินเดินมันเจ็บเท้าอะ ค่ะก็ ถ่ายให้ดู บรรยากาศตามท้องถนนวันนี้ไม่มีแดดแต่ว่าเมฆปกคลุมแต่ว่า มันครึ้มมันครึ้มมันอบอ้าว ทุกคนคะที่นี่นะเจแปนนะก็จะมีรถแบบนี้เยอะเลยนะรถแบบ คือแบบ ยาวแต่แคบอะ คือรถไม่อ้วนอะ เพราะว่า <laughs> ถนนมันไม่กว้างอะเนาะ น่ารักดี มันจะแบบหนึ่งจอดง่ายเนาะ ค่ะ ทีนี้เขาก็เดินมาซอยนี้นะ ตามมาคุณผู้ชม ตามมาดูซอกซอยของเนี่ยดูสิ ซอกซอยของบ้านเมืองของเจแปนอุ้ยร้านอาหารไทยเนาะ massage ไทย massage ไทย massage คุณผู้ชม 6,000 60 6,000 ชั่วโมงละ 6,000 เยน ก็ไม่แพงมาก อันนี้ก็ร้าน อุ้ยรถจักรยาน ขับฟิวไปเลย ขับไวมาก โอเคเราจะข้ามถนนนะคะ รอไฟเขียวค่ะทุกคน รอไฟเขียวก่อน ไฟเขียวแล้ว ขอบคุณนะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เดินตามก้น <laughs> ตามตูดไกด์ ทุกคนคะอีกไม่กี่วันก็ จะได้เดินทางกลับ ออกแลนด์แล้วนะ คือก็พยายามที่จะแบบ ไปเที่ยวหลายๆจุดเนาะ ถ้าไม่เหนื่อยเกินไปเนาะ ค่ะ แต่วันนี้แบบเหนื่อยเหนื่อยจริงๆอ่ะ ไปคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอก โอเค ขอบคุณค่ะ นี่เดินต่อไปอีก อ๋อ ไกด์พาเดินไปแล้วก็เดินมามาแล้วก็เดินไปเดินไปแล้วก็เดินมานะคะ พรฟิลนิดนึงนะคะทุกคน โอเคขอบคุณค่ะ ไกด์พาเข้ามาในซอยนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้คือแผนที่มันบอกให้มาในนี้ไม่รู้ว่า ร้านตี เหล็ก ตีกรรไกรอ่ะอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอยู่ในแมปมันเขียนบอกว่าอยู่ <laughs> แถวๆนี้แหละ ดูสิใช่ป่ะ โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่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 
แต่มันไม่ขายไหมไม่รู้ I don't know.
ก็จะอา
What you ask?
นี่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 ในร้านนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเข้าไปดู